ชื่ออูนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมชื่อเล่นชื่อแจ็คนะครับ ชื่อจริง พันตรียุทธศาสตร์เสนาพุทธนะครับตำแหน่งรับราชการเป็นทหารตำแหน่งอาหารงบประมาณนะครับ อยู่ที่กองงบประมาณของกองทัพภาค 2นะครับ ถ้าใครมี ปัญหาหรือกาแฟที่ที่ทำงานผมได้นะครับ อยู่ที่ค่ายสุราษฎร์ธานีนะครับ ได้ครับ สำหรับใครที่มาไม่มีที่พักก็คือพักที่บ้านได้นะครับ พอดีมีที่พักห้องพักห้องนอน3ห้องนอนครับ ก็คือ ติดแอร์2ห้องอีกห้องหนึ่ง แอร์ธรรมชาตินะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์ที่ว่างประมาณเที่ยงครับดูตารางสอบครับ หลักๆก็ขอเป็นสมาชิกที่มาครั้งนี้ครั้งหน้าก็
นักบริหารงานทั่วไปเทศบาลตำบลนมปักค่ะ ก็ยินดีค่ะสำหรับวันนี้ที่มีโอกาสค่ะ ถ้าวันนี้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆจะดูผ้าไหมก็ เดี๋ยวพาไปดูได้นะคะค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
เล่นกันตลอดเวลา
กัน ในยาม
เต้นด้วย
ตามป่ามา นาที คิดถึงพี่ ทำไม ได้ อยากได้ยินสักคำว่ารัก ชื่นใจ ได้ฟังคำนี้ที่ไร เติมต่อใจให้ไปต่อฟ้า ไกลก็ไม่ไกล จะใกล้จะใจรักและผูกพัน ไม่เจอหน้ากันตั้งนาน ขอเพียงได้ยินเสียง
ไม่เคยไม่เป็น ขอบคุณมาก ก็ไม่ จริงๆนะขายหน้าเขาไม่เคย ร้องไม่เคยร้องเลยไม่เคย ขอร้อง ไม่ใช่ ขอร้อง ขอร้อง
อยากได้ยินสักคำว่ารัก ก็ อาจไปไกลชิดกัน แต่ตอนเดินผ่านนั้น ได้กินหอมหัวใจยังชื่น ลมลมแรงแรงพอมีแห้งหายใจข้ามคืนถึงเจ้ายอมใจตัวอายให้ชื่นชื่นใจจนยืนฝันดีข้ามอง แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง ให้เรื่องบ่ถึง ดอกเด้อหัวใจของน้อง หลับตาฝันอายตั้งในกอดยามคิดหอดเมตตาไหลนอง ไอ้วาสนาได้เป็นเจ้าของดาวนั้น ผูกคอตาย ใต้ต้นบักเขือคืน มันบ่อาจลืม ชะตาที่ฟ้าแบ่งกัน น้องอาจจะมาเพื่อเขาคนอื่นให้ได้แค่ยืนแค่มองเท่านั้นดาวก็ยังเป็นดาวทุกวันบ่แม่นของเขา ขอบคุณนะครับสำหรับ พวงมาลัยน้ำใจนะครับหรือคนมือนะครับ ให้เรื่องบ่ถึง ดอกเด้อหัวใจของน้อง หลับตาฝันไอ้ตั้งในก่อนยามคิดหอดเกิดลอยมองไอ้วาสนาได้เป็นเจ้าของ ดาวก็ยังเป็นดาวทุกวัน บ่แม่นของ เพื่อเขาคนอื่น ไอ้ได้แค่ยืนแทนมองเท่านั้นดาวก็ยังเป็นดาวทุกวัน บ่แม่นของ ดาว นั้น ไว้ เมื่อ ใจ เอ่ยนกมันเหมือนที่เคยเอ่ยคำ พูดไปแล้วพี่จะเอาอย่างมันไม่เปลี่ยนแปรผันเลยเอ่ย วันอยู่หน้ารวมกระแสทานประสานดวงใจ
ทางไกล ได้เจ็บจับใจสาวปากกระโถเหมือนต้องมน วันวันไม่ไหวเอ้ยหัวใจรักนานมากล้นไปฝันต้องการหน้า พูดวันเป็นฝันที่มี
เรารักกันมา หากนัก ก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะไม่มั่นแต่งกันปลายปี หากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสีแคว
รักและคิดถึง อยากกลับไปโอไปอ้อนไปคอยทำอ้อยถึงแก่ วันไม่ไหวเว้ยหัวใจ นางแต่ วันไหนที่พ่อแม่ อ้อนพ่อแม่ไปขอทันที
ขอบคุณนะครับสำหรับมิตรรักเพลงทุกท่านนะครับขอบคุณสำหรับการพวงมาลัยน้ำใจตลอดจนเสียงตบมือนะครับวันนี้ทีมงานใหม่ในใจตะวัน
แบงค์ 10แบงค์ 20ก็ไม่ว่ากันครับ
ตลอดจนมิตรรักเพลงทุกท่านนะครับ เรารักกันมา หากนักลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะไม่มั่นแต่งกันปลายปี หากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสีแคว
เอาไปแล้ว ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ มีลาบก็ยกมาให้ดีเจด้วย หรือข้าวเหนียวด้วยอ่ะเริ่มจากฝั่งนี้นะครับ เอาทดสอบก่อนเนาะ ดังๆนะครับ
เดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเอาเดินไปเดินไปเดิน
เราสมมติว่าเราไปถึงคนสุดท้ายปุ๊บเราวนกลับมาเลยไหม
ได้ครับ
วนกลับมาเลยไหม คือไม่ต้องรอที่ต่อ
ไม่ วนครับวนเป็นวงกลมนะครับ
ไปปุ๊บแล้วก็กลับ
เป็นวงกลม คือสมมติว่าลงนั้นด้วยเท่าไหร่นะ11ใช่ไหม2 4 6 8 10 11เกิน11 10
1 2 3 4 3 6 7 8
10 12 13 14 15
15ไม่ได้ไม่เหรอต้อง13ไม่เหรอ
ถูกแล้วต่อไปเลย 19 20